สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาทำการแก้ไขปัญหานะครับ น้ำบาดาลที่เป็นสนิมนะครับ นั่นก็คืออาจะมีลักษณะที่สีเหลืองขุ่นนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเหมือนคราบไขมันนะครับลอยอยู่ที่ผิวน้ำพี่น้อง อาซึ่งเรา จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ก็ติดตามรับชมไปด้วยกันในคลิปนี้นะครับ สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ก่อนอื่นแล้วก็นำน้ำนะครับที่สูบขึ้นมาใหม่ๆจากบ่อบาดาลนะครับ พี่น้อง แล้วทีนี้ผมก็จะเตรียม แก้วมาสองใบนะครับ ซึ่งใบหนึ่งนะครับจะใส่ถ่านลงไปนะครับผม ถ่านนะครับจะเป็นตัวเข้าไป จับกับโมเลกุลของเหล็กนะครับ ก็คือเหล็กถ้าเขาทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับ ก็จะกลายเป็นเหล็กออกไซด์นะครับ หรือว่าสนิมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ถ่านนะครับไปจับกับ โมเลกุลของเหล็กนะครับ ที่ละลายอยู่ในน้ำก่อนที่เขาจะทำปฏิกิริยากับ ออกซิเจนนั่นเองนะครับผม ซึ่งในการทดลองนี้ผมก็จะให้พี่น้องเห็นว่าระหว่าง แก้วที่ใส่ถ่านกับไม่ใส่ถ่านนะครับผม น้ำที่หลังจากที่ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะมีลักษณะของน้ำที่ใสหรือว่าขุ่นแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม ก็คือแก้วแรกจะเป็นน้ำธรรมดานะครับ ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับผม ส่วน แก้วที่สองนะครับ จะเป็นน้ำที่ใส่ถ่านลงไปนะครับ ครับผม จากนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าหนึ่งวันนั่นเองครับ เราก็จะมาติดตามผลไปด้วยกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ระหว่างแก้วที่ใส่ถ่าน แล้วก็แก้วที่ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ หลังจากที่ผมทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็มาติดตามผลนะครับว่า แก้วที่ใส่ถ่านกับไม่ใส่ถ่านนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาเราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าแก้วที่ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ จะมีลักษณะสีเหลืองนะครับ แล้วก็มี คราบ เหมือนคราบน้ำมันนะครับ เป็นคราบสนิมนะครับลอยอยู่ที่ผิวหน้าของแก้วที่ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ ผม แตกต่างจากแก้วที่ใส่ถ่านนะครับ อาจจะไม่มีคราบสนิมลอยอยู่นะครับ ผม เดี๋ยวเราจะ ปรับเลนลงไปด้านล่างนะครับ ปรับมุมกล้องลงไปที่ด้านล่างนะครับ ครับพี่น้องก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าแก้วที่ใส่ถ่านน้ำจะใสกว่าแก้วที่ไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ อ่าแล้วทีนี้นะครับ บริเวณผิวน้ำของแก้วที่ไม่ใส่ถ่านนะครับ ก็จะมีอ่าชั้นของสนิมนะครับลอยอยู่ด้านบนนะครับผม จากการทดลองนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นได้เลยว่านะครับถ่านสามารถที่จะดูดซับนะครับ แร่เหล็กนะครับ ที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับ ก่อนที่เขาจะไปทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจนที่อยู่ในอากาศนะครับ ผม ก็จะช่วยให้เรานะครับ สามารถที่ จะบำบัด น้ำก่อนที่จะกลายเป็นสนิมได้นะครับ ผม ซึ่งผลจากการทดลองนี้ครับ เราสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้นะครับ อาจจะไปทำเป็นแท้งวงบ่อนะครับผม แล้วก็สูบน้ำเข้าไปใส่ในวงบ่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาถ่านเข้าไปเพื่อดูดซับนะครับแร่เหล็กที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับ ก็จะทำให้น้ำของเรา ใสสะอาดนะครับไม่เป็นคราบสนิมได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม